จากอดีตดาวรุ่งนะครับที่โดนทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอล เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้เขี่ยทิ้ง สู่การย้ายข้ามลีกไปอยู่บนแผ่นดินเยอรมันครับ เพื่อกลายเป็นแข้งตัวหลัก และความหวังครั้งใหม่ของทีมเสือใต้ ภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมปานี ที่หวังจะพาบาเยิร์นมิวนิกกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่บนเวทีบุนเดสลีกาอีกครั้ง นี่คือชีวิตในช่วงเวลาณปัจจุบันของไมเคิ่ล โอลิเซ่ปีกตัวเก่งชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีครับ ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างตื่นตาตื่นใจให้กับทีมใหม่ของเขาอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ฟุตบอลคิงดอม The Iconic สัปดาห์นี้นะครับ เราก็เลยจะมาพูดถึงเด็กหนุ่มคนนี้กันครับ กับไมเคิ่ล โอลิเซ่จากปีกอินโทรเวิร์ตสู่ดีลที่คุ้มค่าที่สุดของทีมเสือใต้ หากย้อนเวลากลับไปนะครับเมื่อสักประมาณ 15 ปีที่แล้วเนี่ยเส้นทางสายนักฟุตบอลของไมเคิ่ล โอลิเซ่ถ้าจะบอกว่ามันถูกปูพรมแดงรอให้เดินเลย ก็คงไม่ใช่คำพูดที่ดูสวยหรูจนเกินไปแน่ๆครับ เพราะเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ลำบากยากจนอะไร ค่อนข้างมีฐานะเลยด้วยซ้ำครับ ก็เพียงแค่รู้ว่าลูกชายของเขารักและมีความสนใจในกีฬาฟุตบอล คุณพ่อของเขานะฮะที่เป็นชาวไนจีเรียเนี่ยรวมถึงคุณแม่ที่มีเชื้อสายฝรั่งเศสและแอลจีเรีย ก็จัดการส่งเสียให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขา ได้เข้าไปอยู่ใน Hayes and Yeading ศูนย์ฝึกฟุตบอลเอกชนที่มีเส้นสายมี connection กับทีมดังมากมายในลอนดอนทันทีครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ครอบครัวเด็กน้อยคนนี้ต้องการนะครับ เพราะไอ้หนูโอลิเซ่ใช้เวลาอยู่ที่ศูนย์ฝึกได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ตอนที่เขามีอายุ 7 ขวบ แมวมองจากทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะ ก็จัดการดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีมแล้วเรียบร้อยครับ โดยถ้าจะไล่อายุกับช่วงเวลานะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่เอมิล สมิธโร อดีตเด็กปั้นของทีมที่ย้ายไปอยู่กับฟูลแลมในตอนนี้ และบูกาโยซากาตัวรุกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษ เข้ามาสู่เฮลเอ็นอะคาเดมี่ด้วยเช่นกันครับ แต่สำหรับไอ้หนูโอลิเซ่คนนี้นะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่กับอาร์เซนอลได้ไม่นานครับ แค่เพียง1ปีเท่านั้น แมวมองของทีมสิงห์บลูเชลซี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการดูดเด็กเทพไปร่วมทีมอยู่แล้ว ก็เข้ามายื่นข้อเสนอ ดึงตัวดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสไปร่วมทีมด้วย ซึ่งก็พอดีกับอาร์เซนอลเองนะฮะ ก็ไม่ได้ต้องการจะเก็บตัวเขาไว้ด้วยเช่นกัน สุดท้ายโอลิเซ่ก็กลายเป็นหนึ่งในบรรดาเด็กดาวรุ่งแถวหน้าของทีมเยาวชนเชลซีทันทีครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่หูเพื่อนซีนะฮะกับจามานมูเซียล่าที่บอกเลยว่าเซนส์บอลทันกันตั้งแต่เด็กเลยครับ ทั้งความเก่งกาจเทคนิคเฉพาะตัว ความเข้าใจในเกมที่สูสีเท่าๆกันด้วย จนถึงวันที่พวกเขามีอายุได้ 15 ปีครับ ก็เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงเข้ามาในหัวใจของไอ้หนูโอลิเซ่ซึ่งจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เมื่อเชลซีบอกว่าเขาไม่ดีพอที่จะอยู่ในทีมอีกต่อไป มันดูโหดร้ายมากๆเลยนะฮะกับเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งทั้งที่เขาก็เล่นมาด้วยกันกับมูเซียล่าแต่มีเพียงคนเดียวที่ได้ไปต่อ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะฮะก็มาจากทัศนคติในการเล่นของเขาครับ ที่ค่อนข้างจะดูหัวดื้อหัวรั้นไปสักหน่อย แถมยังเป็นเด็กที่ดู introvert เข้ากับใครไม่ค่อยได้ แตกต่างกับมูเซล่านะครับที่ดูจะเปิดกว้างที่จะรับฟังคำสอนของโค้ชพร้อมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจุดที่ผิดพลาดมากกว่า รวมถึงพัฒนาการของร่างกายที่โอลิเซ่ดูจะเติบโตช้ากว่าเด็กคนอื่นๆครับทำให้เขานะฮะไม่สามารถไปต่อกับเชลซีได้นั่นเอง เขาตัวเล็กมาก และนักเตะที่ตัวเล็กแบบนี้ต้องเพิ่มเรื่องความฉลาดในการเล่น เขาจะต้องเข้าใจจังหวะเกม เล่นให้ถูกที่ถูกเวลา และเพิ่มเรื่อง character ของยอดนักเตะเข้าไป ผมคิดว่าคงมีแต่การออกเดินทางเท่านั้น ที่จะทำให้เขาเพิ่มสิ่งเหล่านี้ได้ นี่คือความคิดเห็นหนึ่งนะครับในทีมงานโค้ชเยาวชนของทีมเชลซีนั่นเองครับ หลังจากเดินออกจากอะคาเดมี่ของทีมเชลซี จุดหมายต่อไปของเขานะครับก็ยังคงเป็นทีมใหญ่ในเกาะอังกฤษเช่นเคยครับ ซึ่งทีมนั้นนะฮะก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง แต่ไอ้หนูโอลิเซ่นะฮะก็ได้อยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองครับ ก็ต้องออกเดินทางอีกครั้งเมื่อหมดสัญญา เพราะเขาไม่สามารถเบียดกับเหล่าบรรดาดาวรุ่งที่เก่งกาจจนแทบจะเดินชนไหล่กันในทีมได้นั่นเอง สิ่งที่โอลิเซ่ในวัย 16 ปีต้องการคือสนามจริง ที่จะมอบโอกาสให้เขาได้ลงไปโชว์ของได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ต้องการประสบการณ์ความเขี้ยวของเกมในระดับที่สูงยิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันจะเสริมให้กระดูกของเขาแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งกำแพงสูงตระหง่านนะฮะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งในระดับเยาวชน หรือว่ามองข้ามไปอีกขั้นนะฮะก็ต้องไปชนกับเหล่าปีศาจในทีมชุดใหญ่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านั่นคือสิ่งที่ยากจะก้าวผ่านไปได้อยู่แล้วครับ สุดท้ายนะครับก็เลยต้องคิดใหม่ทำใหม่ฮะด้วยการพาตัวเองลงไปอยู่กับทีมที่เล็กกว่า และพร้อมจะให้ประสบการณ์ในการลงสนามได้อย่างเต็มที่ ซึ่งทีมทีมนั้นนะฮะก็คือทีมเยาวชนของเรดดิ้งนั่นเองครับ เมื่อเห็นความสามารถของเขาในสนาม ผมก็ไม่เคยมีคำถามเรื่องอายุของเขาเลย นี่นะครับคือคำชมของโคเซ่โกเมสกุนซือของทีมเรดดิ้งชุดใหญ่ครับ โกเมสคนนี้นะครับคือผู้มอบโอกาสแจ้งเกิดให้กับไอ้หนูไมเคิลโอลิเซ่ในวันที่เขามีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น ก่อนที่ชื่อเสียงของเขานะครับในฐานะของ wonderkid คนใหม่ ที่เริ่มติดลมบนกระจายจากฝั่งแชมเปี้ยนชิพไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับ โดยเฉพาะในการที่เขาได้รับรางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2020-2021 นะฮะ ซึ่งทีมที่ตาไวเข้ามาคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่คนนี้ไปครอบครองก็คือคริสตัลพาเลสทีมในระดับกลางตารางของศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งมีพาทริกวิเอล่ากุมบังเหียนอยู่ในฤดูกาล 2021-2022 ด้วยค่าตัว 8.5 ล้านปอนด์ครับ กับทีมปราสาทเรือนแก้วในครั้งนี้นะฮะ ในฐานะของนักเตะชุดใหญ่ ภาพจำของเขาที่เคยดื้อรั้น ไม่ขยันซ้อม ไม่เชื่อฟังโค้ชจนโดนเขี่ยทิ้งในสมัยที่อยู่กับทีมเยาวชนสิงห์บลู มันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วครับ เหมือนกับว่าเขาจะได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆมาแล้วจริงๆ ไมเคิลโอลิเซ่คนนี้นะฮะได้กลายเป็นนักเตะที่ซ้อมหนักมาก และตั้งใจทำทุกอย่างตามที่โค้ชสั่ง แม้อาจจะยังดู introvert ไม่ค่อยมีเพื่อนพูดคุยยากเหมือนเดิมนะครับ แต่เขาก็ได้ใช้ฝีเท้าและผลงานในสนามพูดแทนได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลย เพราะจุดเด่นที่สุดของโอลิเซ่กับคริสตัลพาเลสคือการที่เขาเป็นตัวรุกสมัยใหม่ ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งตรงกลาง ปีกขวา หรือจะเป็นกองหน้าแบบ false nine ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้นะฮะก็สามารถเล่นได้หมดเลยครับ แถมยังโดดเด่นในเรื่องการครองบอล มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม รวมถึงมีการจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยครับทำให้ตั้งแต่ฤดูกาล 2021-2022 นะฮะ ไปจนถึงฤดูกาล 2023-2024 ไมเคิ่ล โอลิเซ่ ดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ กลายเป็นนักเตะตัวหลักของคริสตัลพาเลซไปแล้วเรียบร้อย เช่นเดียวกันนะครับในระดับทีมชาติด้วยความที่เกิดในอังกฤษ และสัญชาติของทั้งฝั่งพ่อและแม่ของโอลิเซ่ก็แตกต่างทำให้เขาสามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติได้ถึง 4 ประเทศเลยครับ ทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส ไนจีเรีย และแอลจีเรีย ถึงแม้เขาจะลงเล่นให้กับทัพตราไก่ชุดเยาวชนมาตั้งแต่ชุด U18 ไล่มาจนถึง U23 นะครับ ซึ่งแกเรธ เซาเกต อดีตกุนซือของทัพสิงโตคำราม ก็เคยอยากได้ตัวของโอลิเซ่เข้ามาร่วมทีมในศึกยูโร 2024 มาแล้วเช่นกัน แต่ก็ติดในเรื่องของการโอนสัญชาติทำให้ไม่ทันศึกยูโรครั้งที่ผ่านมาครับโดยดิดิเย่ เดชอง นายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศส ก็ยังไม่คิดที่จะเรียกตัวดาวรุ่งอย่างเขามาติดทัพตราไก่ชุดใหญ่ในตอนนั้นครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียกตัวโอลิเซ่ติดธงชุดใหญ่แล้วในปัจจุบัน เป็นอันปิดประตูของฝั่งอังกฤษไปแล้วเรียบร้อยครับ ตัดกลับมานะครับที่ระดับสโมสร โดยฟอร์มอันโดดเด่นของไมเคิลโอลิเซ่ตลอดทั้ง 3 ฤดูกาลที่ซัดไปแล้วถึง 16 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามไปทั้งหมด 90 นัดโดยเฉพาะฤดูกาล 2023-2024 แม้จะโดนอาการบาดเจ็บเข้ามารุมเร้าจนลงสนามได้เพียงแค่ 19 นัดรวมทุกรายการ แต่เพียงแค่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียวเท่านั้น เขายิงไปถึง 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์เลยครับ ได้สถาปนาตัวเองให้กลายเป็นคนสำคัญของทีมที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุก ยกระดับทีมปราสาทเรือนแก้วให้แข็งแกร่งไปอีกขั้น เช่นเดียวกันกับตัวของเขาที่เนื้อหอมสุดๆครับ และได้ตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกมากมาย โดยเฉพาะกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสาลิกาดงนิวคาสเซิลรวมไปถึงทีมที่เคยมองข้ามเขาไปแล้วครั้งหนึ่งอย่างเชลซี ต่างก็มีข่าวว่ามีความสนใจในตัวปีกตัวเทพคนนี้ด้วยเช่นกันครับ ก่อนที่ในท้ายที่สุดจะเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่เข้ามาคว้าตัวเขาไปครองด้วยค่าตัวถึง 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ผมมีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างบาเยิร์นมันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังมองหาไมเคิล โอลิเซ่จากปีกอินโทรเวิร์ตนะครับสู่ดาวเด่นดวงใหม่ของทีมเสือใต้ โอลิเซ่ใช้โอกาสนี้เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแสดงให้เหล่าแฟนของบาเยิร์นมิวนิกเห็นว่าเขามีดีขนาดไหน ที่ทำให้แวงซองกอมปานีกุนซือคนใหม่ ยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงตัวเขาเข้ามาร่วมทีม 6 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 9 นัด คือสถิติการเปิดตัวในช่วงต้นฤดูกาลที่สวยหรูสุดๆจริงๆครับ จุดมุ่งหมายต่อไปของเขานะครับก็คือการพิสูจน์ตัวเองต่อไปในระยะยาว ว่าเขาดีพอที่จะช่วยพาต้นสังกัดใหม่ทะยานคว้าบัลลังก์แชมป์บุนเดสลีกากลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ รวมไปถึงศึกใหญ่นะฮะในรายการยุโรปที่ทีมเสือใต้ก็ห่างหายความสำเร็จมานานแล้วด้วยเช่นกันครับเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถสุดยอด มันเยี่ยมจริงๆ ที่บาเยิร์นมีนักเตะเก่งๆ หลายคนในทีม ไมเคิลทำได้ดีมาก มันคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับการออกสตาร์ทของเขาที่บาเยิร์น เขาจำเป็นต้องทำให้ได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมมองไม่เห็นความกดดันในตัวเขาเลยจริงๆ เขาแค่สนุกกับการเล่นฟุตบอลแค่นั้นเอง แวงซองกอมปานี ส่องไปที่ขุมกำลังของทีมในตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกของกอมปานีนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยครับ โดยเฉพาะในแนวรุกนะฮะที่มีทั้งแฮร์รี่เคนดาวยิงไร้บัลลังก์ชาวอังกฤษ รวมไปถึงจามานมูเซราอดีตเพื่อนเก่าของโอลิเซ่แซชนาบรีปีกจรวดชาวเยอรมัน และนักเตะตัวเก่าอย่างโทมัสมุลเลอร์ บอกได้เลยครับว่าการได้ไมเคิลโอลิเซ่เข้ามาร่วมทีมในตอนนี้อีกคน ถ้าจะบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยเหมือนกับเสือติดปีกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเขานะครับคือนักเตะที่มีส่วนร่วมในการทำประตูของทีมมากที่สุด สูสีกับแฮร์รี่เคนเลยทีเดียวครับ ถึงขนาดที่บรรดาสื่อในเยอรมันหลาย ๆ สำนักยกย่องว่าดีลโอลิเซ่จากเดิมที่เคยเต็มไปด้วยคำสบประมาท มันได้กลายเป็นดีลที่ดีที่สุดในตลาดซื้อขายทั่วโลก ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาไปแล้วเรียบร้อยครับ และนี่คือเรื่องราวของไมเคิลโอลิเซ่จากปีกอินโทรเวิร์ตสู่ดีลที่คุ้มค่าที่สุดของทีมเสือใต้ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Football Kingdom เอาไว้ได้เลยครับ แน่นอนนะครับว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ ของโลกฟุตบอลมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ